แรกแหกปานเป็นการไหวอ้อย่อครูธรรมดาละสิทธิ์มีพอก็มีครูครูนั้นมีบุญคุณกรุณรักแต่สิทธิ์มากลวนครูเสียศักดิ์ศรีเดือจ้างพาขึ้นถึงยังฝันนาทีพอถึงที่รองโอสวัสดีคุณครู สร้างที่คุณพ่อ ก่อที่คุณลูกปลูกฝังที่คุณครูบาอาจารย์นิพพานที่พระ ลูกสาวลาหมอลำสุธิดาแก้วเสด็จเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พัชนีแก้วเสด็จอาจารย์สงบดาวดวงไม้ อาจารย์บัญญินศรีวงศาคุณพ่อสมัยน้อยเมืองมหาคืออาจารย์ครูประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ลูกสาวลาสุธิดาแก้วเสด็จตั้งที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาเกิดมาใหม่ๆตั้งแต่เรียนกอไก่ขอไข่ขอขาว่าเอ๋ยกอกาขอเอ๋ยขอไข่ว่าเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเราก็ขอขวดของเรา บัดนี้บอกมองนี้แล้วหันมาฟังเด้อเจ้าไปคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าคุณแม่ศรัทธาเมื่อนี้เพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพสุธิดาขอกราบกับผู้ท่านทำบุญ ผู้พันมีสกุลสมตาสมนาสมกับความคนซาใจกว้างใจขวางแล้วบางคนตามกวางมาฟังแน่นอัง ผ้ากะลูกกะลังกะมากินมาท่านฟังเสียงเบาของเจ้าภาพนี่กะหวานบัดหมอลำมาหอดมาหอดแล้วเลยบ่เกี่ยวบ่ขอดมาคำมาเว้นสามหมอลำมาเห็นทำเข้าทำเขา มาหอดแล้วกะดีใจยาวยาวเจ้าภาพกะดีไหลจากแม่ยิ่งหรือพอไส้กะดีเบิดทั้งสิ้นของกินหามาไว้ปูป่าสิ้นตอนจ้าว่าการรับตอนพอดีแท้ส่วน บ้านอยู่นั้นก็เคยผ่านมาหลาย พ่อหมอลำมาถึงอาดาน้ำข้างปล่อยจะปล่อยใหญ่เหลือหน่อยไปเซ็งแซวคอยดา บ้านของเฮานี่เป็นบ้านมีจันลายาพี่น้องบ้านโนนชาติเฮานี่เป็นบ้านมีจันลายาผู้ฟังลำก็เรียบร้อยคำเขียนบอกว่าหยัง มาฮอดแล้วสุธิดากสิจันเอายังเต็มบิ่งมาฮอดแล้วเบา หมอลำก็ให้จันเอายังเต็มบิ่ง เสียงกันไปในในไหลลงไอ้เบิดทางเอาไอ้คนตาข้างลืมนอนนางเจ้าให้นั่นแล้วอย่าลืมเข้าและน้ำสถาเจ้าเปิ้นอีเฮ็ดอีดีเฮ็ดอีลีเมื่อนี่บ่เฮ็ดเด่นเห็นอีลีเมื่อนี่บ่เฮ็ดเด่นให้สมเงินสมค่าให้สถาได้หน้าปนย่อย่อว่าดีว่าดีปนย่อย่อว่าดี เอาเมื่อนี้ถือว่ามาพอหนาเจอตากับหมอลำฝ่ายชาย หมอลำนมลูกรอทั้งอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย รอบ่แม่รอบ่ อยากได้เป็นลูกเขยบ่โอ้ยลูกรอไหล เออบัดนี้มาพอหนาเจอตากันแล้วขอเกี่ยวจักหน่อยเกี่ยวต่างผู้สาวแม่ห้างแม่หมายด้านหน้าเวทีเอาขอเสียงคนโสดหน้าเวทีแน่แล้ว น่ารักที่สุดเลยค่ะ เออถ้ามีโสดก็มัว เอาไปทางไล่เกี่ยวจักหน่อยที่หมอแก้นเฮา โอ้ยหมอแก้นกับเจ้าแม่ลูกรอ อยู่มอหาได้แม่ สิบเจ็ดปี
งำข่อยเพิ่นแล้ว
เออหมอแก้นงำหมอลำบัดเดียว